Red Angus น้ำเชื้อรวมเพศ แองกัสแดง Jalangolo Kickstart รวมเพศ หลอดละ สี่ร้อย บาท Lorenzen Field Day เจ็ด สี่ ห้า ห้า น้ำเชื้อรวมเพศ สี่ร้อย บาท Weber Brave E ห้า เจ็ด สาม รวมเพศ หลอดละ หกร้อย บาท Helton Wide Load เจ็ด แปด บี น้ำเชื้อรวมเพศ หกร้อย บาท น้ำเชื้อแยกเพศเมีย แองกัสแดง Sexed Ultra โฟร์ M Sirloin ห้า หนึ่ง สอง สอง น้ำเชื้อแยกเพศเมีย หลอดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท Red ยู ทู Dominion แยกเพศเมีย หนึ่งพันห้าร้อย บาท Pathfinder F แปด หนึ่ง หนึ่ง แยกเพศเมีย หลอดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท น้ำเชื้อพันธุ์แองกัส เหมาะสมสำหรับผสมกับวัวตระกูลบอสอินดิคัสเช่นโคพันธุ์บรามันโคพันธุ์ไทย ซึ่งน้ำเชื้อแองกัสแดงเป็นที่นิยมนำมาใช้ในไทย เนื่องจากมีการเลี้ยงโคบรามันแดงจำนวนมากเพื่อให้ได้ลูกโคไฮบริดวิเกอร์คือลูกโคที่ผสมข้ามสายพันธุ์ ซึ่งเป็นโคที่มีลักษณะดีและเด่นจากพ่อแม่ ถ้าได้ลูกโคเพศผู้ก็นำไปผลิตเป็นโคขุนชั้นยอดที่มีคุณภาพซากดีเยี่ยมไขมันแทรกสูง เหมาะกับเทรนด์ของผู้บริโภคที่หันมาใส่ใจคุณภาพและรสชาติของเนื้อที่พรีเมียมมากขึ้น และถ้าได้ลูกโคเพศเมีย ก็สามารถใช้เป็นโคต้นพันธุ์หรือโค สี่ห้าสิบ เป็นการเริ่มต้นผลิตโคพันธุ์แบรงกัส เพื่อเพิ่มจำนวนแม่โคที่จะผลิตเนื้อโคคุณภาพดีอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการพัฒนาโคไทยแบรงกัสได้อย่างยั่งยืน